สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูแพรอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยเรื่อง อักษรสามหมู่กันค่ะ นักเรียนพอรู้จักอักษรสามหมู่กันบ้างหรือยังคะ นะ ถ้านักเรียนอยากรู้จักขอเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ก่อนจะเข้าบทเรียนเรามารู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ ข้อหนึ่งบอกความหมายและประโยชน์ของไตรยางศ์ได้ สอง วิเคราะห์คำตามพยัญชนะไตรยางศ์ได้ สาม เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำได้ สี่ เห็นความสำคัญของไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่นะคะ ต่อไปเรามาเข้าสู่บทเรียนพร้อมกันเลยค่ะ
พาเด็กๆมารู้จักกับเทคนิคการจำอักษรสามหมู่ นั่นก็คือหมู่อักษรสูง กลาง และต่ำกันนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับไตรยางศ์ก่อนนะคะ ไตรยางศ์หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอักษรสามหมู่ คือการจำแนกตัวอักษรออกเป็นสามหมู่ โดยการแยกตามเสียงของอักษรนั้นๆ คือ อักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำ เรามาดูอักษรสูงกันก่อนนะคะ อักษรสูงมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว ได้แก่ ผอผึ้ง ฝอฝา ถอถุง ขอไข่ สอเสือ หอหีบ ฉอชิง สอศาลา สอฤาษี ถอสันฐาน ขอขวด มาดูบทท่องจำอักษรสูงกันค่ะ อักษรสูงมีบทท่องจำว่า ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน ศึก ษา ฐาน ขวด ต่อมานะคะ มาดูที่อักษรกลางกันนะคะ อักษรกลางมีทั้งหมด เก้า ตัว ได้แก่ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอประตัก บอใบไม้ ปอปลา และออ่าง มาดูบทท่องจำของอักษรกลางกันนะคะ ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง เด็กๆหลายคนอาจจะเคยท่องจำบทท่องจำนี้กันนะคะ เรามาดูกันที่อักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำมีสองประเภท ได้แก่อักษรต่ำเดี่ยวและอักษรต่ำคู่ มาดูที่อักษรต่ำเดี่ยวกันนะคะ มีทั้งหมดสิบตัว ได้แก่ งองู ยอผู้หญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเนน รอเรือ วอแหวน มอม้า ลอจุฬา ลอลิง สำหรับบทท่องจำอักษรต่ำเดี่ยวมีอยู่ว่า งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โมลีโลก สำหรับอักษรต่ำคู่นะคะ มีทั้งหมดสิบสี่ตัว ได้แก่ คอควาย คอคน คอละฆัง ชอช้าง สอโซ่ ชอเชอ ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา หอนกฮูก สำหรับบทท่องจำอักษรต่ำคู่มีอยู่ว่า พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ